ก็สวัสดีคุณดูนะวันนี้ผมจะมาพาทำ quest อ่า quest วิชานะ มันเป็นวิชาร่ม เราต้องเก็บอันนี้ให้ครบหกอันนะครับ ก็ผมจะพาทุกคนไปหาเลยนะว่ามันอยู่จุดไหนบ้างนะ คลิปนี้อาจจะตัดเยอะหน่อยนะนะ เพราะว่าผมวิ่งหานานมากเลยนะ คลิปมันยาวนะ ก็อันว่าอัน อันไหนวะ เออเดี๋ยวเราค่อยค่อยหาแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะทำการหาตัวโชว์กดกดไปก่อนนะคนดูไม่มีอะไรหรอก เราต้องมาแบบสนทนาธรรมกับผู้หญิงคนนี้ ซึ่งเราได้อันแรกมาแล้วนะ ซึ่งอันแรกเอามาจากไหนก็ไม่รู้นะ ผมจำไม่ได้นะ น่าจะมารับ quest นี้แล้วก็ได้เลยมั้ง แล้วก็ <coughs> เราทำการไปหาอันที่สองอันที่สามต่อเลยนะ ก็ตามผมมาได้เลยนะ อันที่สองมันก็จะเป็นไอ้นี่แหละ ไอ้นี่มันแอบดูอยู่นะ แล้วก็กดไปเลยนะ ก็จะได้มาสองอันแล้ว หาที่สามต่อเลย อันที่สามจะเป็นการ เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึง มือลั่น มือลั่น อันที่สามคือเราเดินเข้าไปโง่ๆอย่างนี้เลยนะ นี่เข้าไปโง่ๆอย่างนี้เลยนะ อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่า เหมือนไม่แอบฟังอะไรประมาณแหละ อันนี้ก็เก็บมาสามอันละ เดี๋ยวก็อีกทีนึงมันจะเป็นตรง ตรงลงตรงลงนะ ตัดเลยแล้วกันนะ จะได้เร็วๆนะ นี่นะผมตามผมมาเลยนะ อันนี้เราก็จะเป็นการแอบฟังนะ ตรงประตูแดง ประตูแดงซ้ายมือนะ เราก็ขึ้นมาข้างบนอีกนิดนึงนะ นี่มันก็จะมีรูปเรากดไปเลยนะครับ เป็นการแอบฟัง แอบฟังความลับนะ เราก็ฟังไปเลยนะ ปั๊บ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  เสร็จแล้วนะ ได้มาสี่อัน อันที่ห้าก็คือเราต้องไปคุยกับแมวนะ ซึ่งแมวมันก็อยู่ อยู่ อยู่ อยู่รอบนี่แหละ อยู่รอบหอนี่แหละ เดี๋ยวเราก็จะไปทำการวิ่งหาแมวเลยนะว่ามันจะอยู่ไหนนะ อืม อยู่มุมไหนไม่รู้นะ แต่ว่าอยู่ข้างใต้เนี่ย อันนี้ก็อย่าเพิ่งเข้าไปนะ อันนี้ผมกดเข้าไปบ่อยมากเลยนะ เอาละจุดแมวนะ นี่คือตรงแมวอยู่ นี่ครับ เราก็ทำการสนทนาธรรมกับแมว ปั๊บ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  แล้วก็อันต่อไปนะครับผม อันต่อไปมันก็จะเป็นตรงศาลาตรงนี้แหละ แต่ว่าเราต้องแอบฟังนะ ถ้าเรามายืนฟังอย่างนี้มันไม่ได้นะ เราต้องไปแอบหากำแพงหาอะไรแอบนะครับ ซึ่งอันนี้ผมทำการมั่วซั่วไป แรกๆก็ไม่รู้หรอกนะว่าให้แอบฟังนะ ผมก็กด E กดนู่นนั่นนี่ไปสรุปไม่ได้อะไรสักอย่างเลย ผมก็ต้องได้ทำการ อ่า ไปหากำแพงนะ ชิดกำแพง เอาหูแนบกำแพงไว้นะ มันค่อยจะฟังได้ ซึ่ง อันนี้ผมได้เปลี่ยนผมไปทำ quest เกี่ยวกับอาวุธมานะ เดี๋ยวผมจะไปทำ quest เกี่ยวกับอาวุธด้วย skill มันจะได้เปลี่ยนตรงนี้เลยนะครับกำแพงพอเรากดฟังเสร็จมันก็จะมีเส้นหกเส้นให้เราโยงกัน ซึ่งตรงนี้ไม่น่าจะยากหรอกนะ ก็ทำมั่วๆเอาเดี๋ยวมันก็ได้เองนะ พอเราเก็บตรงนี้เสร็จแล้ว มันก็จะเป็นหกอัน แต่อันนี้ผมไม่ได้อัดไว้ มันก็เลยไม่ไม่ไม่เป็นหกนะ อ่า ต่อไปแล้วก็มาคุยกับไอ้ตัวนี้เลยนะ เข้ามาในอันนั้นแหละ แล้วก็ขึ้นชั้นสองมา คุยกับนี้เสร็จแล้วปุ๊บ มันก็จะมีแสงอันนี้ให้เรามานะ ซึ่งอันนี้ผมเดินเดินไปชนแล้ว ทำนู่นทำนี่แล้วไม่ได้ สรุปมันให้เราใช้ skill แห่งการขโมยนะ ตรงเนี้ยไอ้สีทองทองเนี่ย เราต้องใช้ skill แห่งการขโมยนะ มันค่อยได้ ถ้าเราไปแบบทำร้ายข้าวของหลวงมันไม่ได้นะ ก็พอเก็บมาแล้วใช่ไหมเราก็ อ่าทำการกดมั่วนะ กดมั่วมาเลยเดี๋ยวผมพยายามเข้าตรงนี้นะ มันทำว่ามันเข้าได้นะ แต่ว่ามันต้องหามุมมันดีๆหน่อยนะคนดูไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ช่อง ช่อง ไอ้ลอดช่องเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้รูสี่เหลี่ยมเล็กๆเนี่ย เราต้องหามุมแล้วกดย่อเข้าไปนะ ซึ่งจริงๆเราก็จะขึ้นจากทางปกติก็ได้แหละ แต่ผมไม่ไง นี่ผมชอบท้าทาย ทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากนะ นี่ดูไว้ตรงนี้แหละที่เราต้องมาคุยกับมันนะ ไม่ยากหรอก มันอยู่ตรงบันไดนะ พอเราเก็บ อ่า พอเราทำ quest หกอย่างเสร็จแล้วก็มาหาไอ้นี่แหละ ก็อันนี้ไม่ยากนะ มันจะยากแค่ตอนหาแค่นั้นแหละ มันจะยากแค่ตอนหาแหละ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะวิธีการเก็บของมัน หรือว่าเก็บไปแล้ววะ เออ มาเก็บดีกว่านะ น่าจะยังไม่เก็บนะ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ ตัด ตัดเยอะเกินนะ นี่ตรงนี้ดูไว้เลยนะครับ เดี๋ยวผม มันจะเป็นเราต้องใช้ skill ขโมยปุ๊บ นี่เก็บมาเลยนะผม แล้วก็จะสำเร็จไปแล้วหนึ่ง แล้วก็ต้องทำการรวบรวมอุปกรณ์ของเรานะ เพื่อที่จะทำการผสมผสานให้กลายเป็นเนตรวงแหวน แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ก็กดไปเลยนะ กดได้เลยนะ กดปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บ มันก็จะเก็บให้เรา พอเก็บให้เราเสร็จปึ๊บ เราก็จะทำการเดินดุกดิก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  เดินเสร็จแล้วเราก็ขึ้นมาคุยกับไอตัวผู้หญิงนี้นะ นี่เฮ้ยทำเสร็จแล้ว ฮูฮู มันเราก็จะได้เข้าไปในนี้ได้นะ เราก็จะได้ไปเรียนวิชาล่ม ซึ่งวิชานี้มันเป็นวิชาล่มมันมีประมาณ สองสามอย่างเนี่ย แต่ว่าอันที่ผมมาทำมามันเป็นจะเป็นวิชาล่มฮิลนะ เป็นสก อ่า skill เอาไว้ฮิลเลือดอะ แต่ว่าผมน่าจะยังไม่ถึงระดับมั้ง เรียนได้ แต่ว่าใช้ skill ไม่เป็นนะ ไม่รู้ว่าต้องปรับแต่งอะไรยังไง เอาละ มันก็จะคุยอย่างนี้แหละ คุยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บ คุยไปคุยไปคุยมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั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 ๊บ แล้วก็จากนั้นนะคนดูเราก็จะทำการนั่งลงโง่ๆ แล้วเราก็ต้องลุกขึ้นมาเหมือนเดิมแหละ แล้วสิ่งที่เราจะทำก็คือการเปลี่ยนอาวุธในมือเราให้มันกลายเป็นร่มนะ เพื่อที่เราจะได้เรียนมันนะ แป๊บหนึ่งนะครับผม ขอวินิจฉัยก่อน อ่า ร่ม นี่เราต้องเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นร่มนะ เราต้องถือ เอาง่ายคือเราต้องถือร่มไว้นะ เพราะถ้าเราไม่ถือไว้เราจะเรียนไม่ได้ เดินไปเดินมานะ แล้วก็ร่มยังไม่อยู่ในมือเราเลยนะ เราต้องทำการหาร่มดีๆสักอันนะ เอาไว้กันการพายุหิมะนะ ถึง damage มันจะห่างกันเยอะ ไม่ก็ไม่เยอะหรอก ไม่เยอะ นี่เปลี่ยนมาเป็นร่มนะ พอเราเปลี่ยนมาเป็นร่มปุ๊บเราก็กดออกได้เลยนะ แล้วก็กดคัมภีร์มหาเวทของเรา แล้วก็ทำการกด กดไม่ได้ อัพไม่ได้ อะไรไม่ได้ อ๋อ ร่มมันอยู่นี่ อันข้างบนนะ ดูผิด เอ่อ มันจะมีร่มนะ ร่มฮิวอะ ที่มันจะเป็นรูปเลือดอะ อันข้างใต้อะ ซึ่งผมเอาขออัพก่อนแล้วกัน มันน่าจะยังไม่ถึงเลยนะมันนะ กดใหม่นะครับ กดใหม่ อืม มัน มัน มันขาดช่วง มันขาด ขาดอะไรไปว่า หรือว่าตอนเราต้องกดถือร่มก่อนวะ สลับเป็นร่มนี้ ปุ๊บ เอาตีไม่ได้ สลับเป็นร่มแล้วลองกดสมุดใหม่ดิ เดี๋ยว เดี๋ยวเราต้องลองกดสมุดใหม่นะ เพราะเราถือร่มแล้วนะ อืม ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะตอนนี้ ติ๊ก เฮ้ย มันมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า skill อ๋อ ส skill ไม่ได้เปลี่ยนเลยเว้ย ยังไม่ได้เรียนเลย ว้าว ก็นะ เอาเป็นว่าไม่ต้องใส่ใจอะไรมากนะ เราก็กดมั่วๆซั่วๆไป เดี๋ยวมันก็เจอทางออกเองนะ นี่ก็จะล็อก ล็อกไว้หลายอันเลยนะคนดู เดี๋ยวน่าจะกด ต้องกดใหม่นะ อืม ขออนุญาตเดิน เดินวนดูก่อน เพราะว่าเผื่อมันมีอะไรให้กดอีกนะ มีปะวะ ไม่น่าจะมีแล้ว มันน่าจะมีแค่อันเดียวนี่แหละ มียังไง มาละ ถ้ากดอันสีเหลืองไม่ได้ก็ลองกดอันสีขาว ขาวซ้ายมือดูนะ ไม่ใช่ซ้ายมือสุดนะ อันที่มันข้างๆกันนั่นแหละ นี่มันก็จะมาจังหวะให้เรากดนะ เราก็จะเรียนวิชา วิชาลม วิชาลม อ่า ถามว่าผมเล่นสายลมหรือเปล่าก็ไม่ได้เล่นหรอกนะ แต่ก็เรียนเรียนไว้ให้มันเยอะๆไว้ดีกว่านะ เผื่อในอนาคตแบบอยากลองเล่นสายอื่นดู มันจะมีทั้งหมด ห้าสิบเปอร์นะ ห้าสิบเซนนะ แล้วก็ค่อยเล่นเก็บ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 ไปนะ ตอนนี้สี่ขึ้นสี่สิบห้าแล้ว ซึ่งอันนี้ผมว่าไม่ยากเท่าไหร่นะฮะ มันจะมีอันยากก็คือ เอ่อ เป็นแส้ แส้น่าจะยากอยู่ หรือผมคิดไปเองก็ไม่รู้ เพราะผมเคยลองไปทำเกี่ยวกับ อ่า อ่า อาวุธแส้แล้วนะ แต่ว่าทำไม่ได้นะคนดู ผมก็เลยขี้เกียจนะ ผมก็เลยเปลี่ยน ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มาฝาก อ่า สาระสำหรับ quest ในเมืองไว้แค่นี้แหละนะคนดูนะ ก็ บ๊ายบาย ผมขอตัวไปสู่สุคติก่อน